เจ้าไปส่งอีเมียนว่าจั่งใด
ว่าจั่งใดมันไปหาพิมพ์ สวัสดีครับ
พิมพ์ตื่นแล้วบ่
ขายไส้กรอกเงียบ มื้อนี้สิมีโครงการใหม่ โครงการหยังแม่
หือ
โครงการหยัง
มีเงินก่อน
ได้หยังล่ะแบน
ปุ๋ยไว้เดี๋ยวใช้หน้า
โอ้
จะปุ๋ยหยังเพิ่นบุล่ะ
จักสอบ สอบหนึ่งบ่
ปุ๋ย
สอบเดียว โอ้สอบเดียวก็เหลือเลย
ซั่วสิฮอดหน้า <laughs> ละลายหมดพอดี แพรวาว่าสิเปิดธุรกิจใหม่อยู่พี่น้อง แต่ว่ารอทุนก่อน ตอนนี้ขายไส้กรอกไปก่อน ขายไส้กรอกมันเงียบ
โอ้ย คือเสียงผู้ใดว่าคือตอกแตกตอกแตกมาแท้
โอ้ สามขา
ได้หยังล่ะได้ผักคึดอยาก
ผักไปลวก ไปลวก
กินกับป่นติ
คือจากนะ
เอออ่อนแขว
ผู้เฒ่า
ลวกลวกเปียๆ
ลวกกินกับแจ่ว
ผักขมเนาะ
มันหวานเนาะ
ผักขม
หวานก่อน
ครับแม่น
แม่น
ผมก็มักกินผัด ผมผัดวะ
ผักขมผักขมหน่อยไหม
ผัดกินกับข้าว
ไม่ใช่เหรอ
บ่ว่าคิดอยากอะ
มัน
มาแต่เช้าๆเนี่ย
โอ้ย
ว่าสิขายปิ้งไก่ยามมื้อเช้าให้แพรวาขาย
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ยามจักบ่ายสอง
บ่ายสองบ่ายสามว่าสิขายปิ้งไก่
ขายปิ้งไก่
ปิ้งโครงไก่แหม อาจสิเพิ่ม เพราะว่าไส้กรอกก็มันเงียบจั่งซี้ก็เพิ่มรายได้อีกเดะ เนาะแม่เนาะ
หาหลายๆทางพี่น้อง
มื้อใดบ่มีงานไปเฮ็ดผ้าจั่งซี้มันบ่มีซุมื้อเดะ ถ้ามีน้องมันเอิ้นก็ได้ไป ถ้ามันได้งานนำเขาเจ้าแหม ถ้ามันบ่ได้ ถ้ามันได้น้อยมันก็บ่ให้ไปนำ มันก็บ่คุ้มเรา มันก็บ่คุ้มมันเนาะ จั่งมันได้500จั่งซี้มันเฮ็ดผู้เดียวมันก็เนาะ
อืม
สมมุติว่ามันได้700มันก็แบ่งให้อ้าย200 300จั่งซี้ ก็พอช่วยค่าน้ำมันอ้าย มื้อวานรถยางแตก โอ๊ย ยางรั่ว
ซ้ำบ่ได้ค่าแรงพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ซ้ำไปเฮ็ดฟรี ซ้ำไปเฮ็ดเปลี่ยนยางรถ
โอ้ยว่ะ ดี ดีหมู่บ้านนั้นมีร้านปะยาง
ติ
ถามไปถามมา
คือบ่ปะเอากัน
เป็น บ่เพิ่น ปลาอยู่มันจั่งใดมันมีรอยปลาแล้วแหมรถเราล้อหลังมันมีรอยปลาแล้วก็เลยว่ามันบ่นั่นก็เลยว่าเลาก็สิปาให้ล่ะเฒ่าพ่อ
ถามไปถามมาเพิ่น
ถามไปถามมาเพิ่นเป็น น้อง เป็นน้องหรือเป็นเอื้อยวะเป็นน้อง
เขาไปเสียอยู่บ่
ฮะ
ที่เขาไปเสียอยู่บ่
บ่
บัวเป็นหยัง
ฝากกดเงินให้นะ
โอ้มีเงินกดเนาะ
บ่
เงินยังมี200นึง
ฮะ
ยาง รั่ว บัดนี้ เงินก็บ่มีจักบาทโทรมาบอกแพรว่าให้โอนไปให้ แพรว่าก็ จักจั่งใดบัดนี้ก็เลยเอาไปน้องมันก็เลยจ่ายให้ก่อน
เออเขาก็อยู่เขาปลูกแปลงก็ต้องมี
โอ้ยว่ะ
เอาย่างไส้กรอกก่อนจะข้าวเดียว
ช่วยซ้ำช่วยซ้อนนี่เนาะว่ะ จอดมันว่าจอดไว้ซื่อๆก็รั่วเนาะ
ถามไปถามมาเป็นหยัง
อันรถ ถามไปถามมาเป็นพี่น้อง
พี่น้องไผ
พี่น้อง พี่น้องแม่ปู
บ่
เออ
เจ้าคือบ่อั่นถามหาบ้านบักแนกได้น้ำอยู่ไส
บ่แล้ว ก็พี่น้องเพิ่นเนี่ย
เพิ่นก็ต้องมางานบวชแหล้ว
เออ พี่น้องเพิ่น พี่น้องเด้ น้อง น้องสาว พ่อเพิ่น เอ้าว่าซั่น ผมก็รู้จักกันแล้วว่าซั่น ลูกชายเพิ่นก็เป็นหมู่กับผมว่าซั่น
ฝากไปกดเนี่ย
หือ
ฝากไปกด มาใส่เนี่ย200เติมน้ำมันรถตีเฮ็ดงาน เจ้าเขาไปอยู่บ่
แบนเด้
ฮะ
แบนนั่นเด้
มันบ่เข้าไป มันก็สิกลับ
เดี๋ยวเข้าไปสิไปเอิ้นดอก ข้อยจักสิเข้าไปหยังเว้ย ของก็บ่ได้ไปส่ง
ไปยังน่ะ
ไปตัดไม้
ตัดไม้
คนตัดได้ตัดไม้
ตัดยูคา
นี่เหรอ
นี่อยู่พุ่น
น้ำมีพิมพ์
น้ำทิพย์ อยู่ตรง
บ่แล้ว
บ่ละในบ้านนี่ล่ะ
เขาอยู่บ้าน
หน้าบ่ทันได้ล้างฟันบ่ทันได้แปรงอยู่เขียวเข้ามาแล้ว
ข้าปากแดงย้ำมาเศร้าย้ำบดสวยหน้าขาวเลยข้าแป้งให้กัน เอามึงเอาลงไปแล้วกันดอก ย้ำมาแรงหน้าดำหมดมึงแล้วกัน
เจ้าไปมื้อนี้บ่
ฮะ
เจ้ากลับมื้อนี้บ่
ยาก
นี่ใส่ไฟทางนี้พอดีแม่
อันมาพี่เขา
หึ
บ่ต้องย่างกินทีละหลายเดี๋ยวย่างคือข่อยมื้อวานนี่
อืม
มื้อวานนี่ข่อยย่างเป๊ะๆเลย
นี่ล่ะพี่น้องถ้ามีเงินทุนแปลว่าก็สิขาย ปิ้งไก่ยามมื้อแลง
ไปทางไหนมื้อนี้ปู่
ปิ้งโครงไก่
โอ้ยบอกฝากเพิ่นซื้อยา
อ๋อ
ปู่ศรีเลา เข้าโรงบาลรถ รีเฟอร์มารับเมื่อกี้น่ะ
ผู้ใด
ปู่ศรี
ผู้ชี้ไส
เอาปู่ศรีในบ้านในวัดนั่นเด้
ผู้ชี้
ปู่ศรีที่เพิ่นอยู่กุฏินี่เด้
ที่เราออกมาผิงแดดอยู่นี่มื้อนั้น
ปู่ศรีแหม
มันบ่รู้จัก
ที่เราอยู่กุฏิฟังนี่แหม รถรีเฟอร์มาเอาเมื่อกี้ เขาด่าเบิดว่าเป็นลมบ่ ได้ตา
ไป
ครับผม ขี่รถดีๆตา เสียซ้ายเสียขวาอยู่ยังกดเมาเราเนี่ย นะ
เรากินเทื่อละไม้ดีดีกว่า ไม้หนึ่ง ไม้หนึ่ง
พี่น้อง เดี๋ยวถ้า นั่นก่อน ซื้อ เตรียมอุปกรณ์เตรียมหยัง เตาถ่านเตาย่างดีๆใส่หนีเลยแม่ ยามเฮา นั่นเฮาก็ยกลงอันนี้ อันนั้นเฮาก็
ก็มาแทนที่
วางขึ้นเลย ง่ายๆเพราะว่าเฮา เปิดท้ายยกเอา ค่อยเป็นค่อยไปเลยพี่น้องอันใด ปรับเปลี่ยนใหม่ เนาะอันนี้เฮา ย้านลูกค้าเบื่อหน่ายเฮาก็ปรับเปลี่ยนมาขายโครงไก่ยามมื้อแลง เพื่อไทบ้านเพิ่น ซื้อให้แกล้มเหล้าแกล้มหยังหรือซื้อให้ หมาให้แมวเพิ่นเนาะ ปิ้งโคไก่ปิ้งไก่น้อยแหม สำหรับ กินกับข้าวก็ได้ให้หมาก็ดี
ให้คนกินก็ดี
ให้คนกินก็ดีแต่คนรวยเพิ่นก็ ซื้อให้หมาเพิ่นเนาะ ไปก่อนครับ
มาแต่ไส